สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังแล้วก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์ในส่วนของ PM ฝุ่น 2.5 อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือเองภาคอีสานรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับที่ในช่วงของเดือนเมษายนจะเป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงที่ร้อนจัดนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับก็ตรวจเช็คสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับแล้วก็ถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับคุณผู้ฟังแต่ยังไงก็ตามครับคุณผู้ฟังมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลเองครับเราต้องดูว่าครับมาตรการอะไรบ้างที่จะมาออกมาช่วยเหลือในส่วนของกรณีของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวเองครับเขตพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยได้กลับมาปกติโดยเร็วที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับ PM 2.5 ได้อย่างรวดเร็วที่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับการยับยั้งนะครับให้ไม่ให้เกิดฝุ่นเองนะครับบางทีก็คนในพื้นที่เองนะครับก็อาจจะช่วยกันนะครับที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยบรรเทาลงโดยเร็วด้วยนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ฟังถ้าหากสามารถช่วยกันได้ในช่วงแรกนะครับก็ลองนะครับในการประสานเจ้าหน้าที่นะครับในส่วนพื้นที่นะครับดับไฟป่าครับหรือว่าการที่จะลดการเดินสายหรือว่าการเดินทางบางอย่างที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ก็เพื่อที่จะทำให้นะครับในส่วนของ PM 2.5 เนี่ยในพื้นที่หรือว่าแต่ละพื้นที่เองเนี่ยได้มีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ฟังก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เผชิญเหตุหรือว่าประสบพบเจอกับในส่วนของ PM 2.5 อยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลนะครับไม่ได้มีการย้ำนะครับว่าผู้ขับขี่นะครับที่มีใบสั่งค้างชำระนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนนี้เป็นต้นไปต้องชำระค่าปรับนะครับหากเพิกเฉยนะครับต่อภาษีรถยนต์นะครับประจำปีได้ใบแทนภาษีชั่วคราวนะครับใช้ได้30วันหากพ้น30วันจะต้องเสียค่าปรับนะครับไม่เกิน 2,000 บาทพร้อมนะครับตัดแต้มความประพฤติในการขับขี่ในรถนั่นเองทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับย้ำนะครับว่าผู้ที่ขับขี่ที่มีใบสั่งค้างชำระนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนนี้เป็นต้นไปเมื่อไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนายทะเบียนรถยนต์นะครับจะไม่ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือว่าป้ายภาษีให้ผู้ที่ขับขี่ค้างชำระนะครับที่มีค่าปรับจะได้รับใบแทนเสียภาษีชั่วคราวแทนใบจริงจนกว่าจะชำระค่าปรับนะครับให้ครบถ้วนนะครับภายใน30วัน ทางด้านของนางสาวรัชดายังได้มีการกล่าวอีกนะครับว่าภายหลังที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและกรมขนส่งทางบกร่วมกันในการดำเนินการนะครับกวดขันวินัยการขับขี่บังคับใช้มาตรการห้ามนะครับหรือว่ามาตรการต่างๆนะครับที่กำหนดให้กฎหมายให้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดจำนวน2มาตราคุณผู้ฟังซึ่งมาตราที่1นี่ก็คือการตัดคะแนนนะครับความประพฤติโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่9มกราคมที่ผ่านมา และก็มีมาตรการการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสำหรับในส่วนของรถที่มีใบสั่งค้างชำระนะครับตาม 141/1 พรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 นะครับและที่แก้ไขตามเพิ่มเติมในส่วนของมาตรการการชะลอเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีนะครับจะใช้กับรถยนต์นะครับที่มีใบสั่งจราจรที่ค้างชำระซึ่งเพิกเฉยนะครับไม่ชำระค่าปรับนะครับตามที่กำหนดโดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะส่งข้อมูลนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับไปยังในส่วนของนายทะเบียนนะครับที่ทางกรมขนส่งทางบก เมื่อประชาชนนะครับไปต่อภาษีรถยนต์นะครับประจำปีนายทะเบียนนะครับจะรับต่อภาษีประจำปีแต่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีโดยจะได้หลักฐานนะครับชั่วคราวแทนป้ายภาษีซึ่งมีอายุ30วันเพื่อให้ผู้นั้นนะครับไปชำระค่าปรับนะครับที่ค้างชำระให้ครบถ้วนนะครับภายใน30วันแล้วจึงสามารถนะครับมารับป้ายนะครับภาษีได้แต่หากประชาชนนะครับต้องการนะครับชำระค่าปรับในกรณีขณะที่ต่อภาษีทางกฎหมายก็กำหนดให้อำนวยความสะดวกนะครับแก่พี่น้องประชาชนให้นายทะเบียนเนี่ยสามารถนะครับรับชำระค่าปรับตามใบสั่งพร้อมนะครับกับการชำระภาษีและเครื่องหมายนะครับจะแสดงภาษีได้โดยทันทีถ้าหากชำระครบทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการขับขี่นะครับโดยไม่มีแผ่นป้ายภาษีจะมีโทษนะครับตามพรบรถยนต์มาตรา 11 ซึ่งกำหนดนะครับว่ารถยนต์คันที่ต่อภาษีแล้วนะครับจะต้องแสดงเครื่องหมายตามที่กรมขนส่งทางบกเนี่ยกำหนดไว้ให้ครบถ้วนนะครับซึ่งถ้าหากไม่ครบถ้วนนะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทถูกตัดคะแนนความประพฤตินะครับในการขับขี่1คะแนนซึ่งประชาชนนะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลนะครับใบสั่งค้างนะครับชำระและคะแนนนะครับความประพฤติที่มีอยู่ในปัจจุบันผ่านทางเว็บไซต์ e-ticket PTM และแอปพลิเคชันขับดีนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของมาตรการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีนะครับเพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลในรูปแบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่ใช้กฎหมายเกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพนะครับสูงสุดในการบังคับใช้กฎหมายนะครับว่าด้วยการจราจรทางบกนำไปสู่การเป็นการเสริมสร้างนะครับวินัยจราจรจิตสำนึกนะครับด้านความปลอดภัยและก็ช่วยลดอุบัติเหตุนะครับทางท้องถนนอีกด้วยรัฐบาลนะครับก็มีความห่วงใยนะครับต่อพี่น้องประชาชนผู้ที่การใช้สัญจรบนท้องถนนนะครับให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็ลดจำนวนของผู้เสียชีวิตและในส่วนของผู้บาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการขับขี่บนท้องถนนเองนะครับถ้าหากเรามีความระวังเพียงพอนะครับหรือว่ามีสติทุกๆ ครั้งนะครับเหตุที่อาจจะเกิดจากตัวเราเองเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับบางทีอุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวเราก็เกิดจากคนรอบข้างหรือว่าเกิดจากในส่วนของการสัญจรบนท้องถนนที่อยู่รอบข้างเรานะครับที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ฟังถ้าหากเราทุกคนนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดรวมไปถึงนะครับการขับขี่บนท้องถนนนะครับก็ควรที่จะขับด้วยความเร็วที่กำหนดไว้นะครับไม่ควรขับเร็วจนเกินไปหรือว่าไม่ควรขับนะครับในความหวาดเสียวนะครับเพื่อที่จะไว้ก่อให้เกิดนะครับเหตุในส่วนของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทั้งนี้นะครับถ้าหากเกิดเหตุแล้วนะครับมันก็อาจจะมีการสูญเสียหรือว่าถึงขั้นเสียทรัพย์เสียชีวิตได้นะครับคุณฟังอย่างไรก็ตามนะครับการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็ต้องอาศัยถึงความปลอดภัยตัวเราเองและคนรอบข้างแล้วก็รวมไปถึงสตินะครับที่ในการขับขี่บนท้องถนนนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของแนะนำผู้เดินทางไปต่างประเทศนะครับที่ทางรัฐบาลได้มีการพูดถึงครับคุณผู้ฟังในช่วงของวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับที่หลายๆคนเองนะครับก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงครับคุณผู้ฟังคาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากซึ่งในส่วนของผู้ที่วางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั้นนะครับก็ขอให้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยที่ได้มีข้อแนะนำโดยให้มีการตรวจสอบนะครับเงื่อนไขการเข้าประเทศต่างๆศึกษาข้อมูลประเทศปลายทางครับมีกฎข้อห้ามใดที่สำคัญหรือไม่รวมทั้งนะครับเตรียมเอกสารต่างๆแล้วก็หนังสือเดินทางของตนเองนะครับให้พร้อม ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังตามที่ข้อกำหนดของสายการบินต่างๆครับจะไม่อนุญาตให้ผู้เดินทางนะครับที่หนังสือเดินทางนะครับมีอายุน้อยกว่า6เดือนเดินทางจึงขอให้ตรวจนะครับว่าหนังสือเดินทางของท่านนะครับหรือว่าพาสปอร์ตเนี่ยเหลืออายุในเกณฑ์หรือไม่นะครับก่อนที่จะมีการเดินทางหากเหลือนะครับอายุไม่ถึง6เดือนนะครับก็ให้ติดต่อนะครับทางกรมการกงสุลนะครับต่อไปซึ่งปัจจุบันนะครับสามารถบริการหนังสือเดินทางนะครับได้อย่างสะดวกรวดเร็วเนื่องจากในส่วนของกรมการกงสุลแจ้งวัฒนะแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถติดต่อนะครับที่สำนักงานหนังสือเดินทางนะครับชั่วคราวนะครับอีกทั้ง7แห่งในกรุงเทพมหานครและอีก18แห่งทั่วประเทศโดยสามารถลงทะเบียนนะครับจองคิวออนไลน์ก่อนที่จะเข้ารับบริการได้นะครับคุณผู้ฟังนอกจากนี้นะครับหากประสงค์นะครับจะทำหนังสือเดินทางนะครับผ่านด้วยตู้ kiosk นะครับที่ทำได้โดยการกรอกข้อมูลแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยตนเองนะครับมีจุดบริการนะครับที่สำนักงานหนังสือเดินทางนะครับชั่วคราวปทุมวันณศูนย์การค้า MBK Center ชั้น 5 และสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวบางใหญ่ณศูนย์การค้านะครับ Central Plaza Westgate ชั้น G นั่นเองทางด้านของนางสาวไตรสุรีกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่ากระทรวงการต่างประเทศครับยังแนะนำให้ผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทย Consular นะครับซึ่งจะมีข้อมูลนะครับด้านกงสุลและรายละเอียดนะครับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสถานเอกอัครราชทูตนะครับสถานกงสุลใหญ่ในประเทศต่างๆนะครับอย่างครบถ้วนและสามารถนะครับขอรับความช่วยเหลือนะครับหากเกิดเหตุด่วนในต่างประเทศได้ผ่านการกดเมนู SOS ในแอปพลิเคชันโดยประสานหมายเลขสายด่วนนะครับของทางประเทศไทยเองแล้วก็ในต่างประเทศนะครับซึ่งจะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยหลากหลายนะครับเข้ามาช่วยเหลือด้วยนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครที่มีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปแต่ละประเทศหรือว่าเอกสารนะครับคุณฟังก็สามารถติดต่อเบอร์ได้นะครับที่เบอร์ 02 572 8442 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับคุณผู้ฟังในช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้บางคนหรือว่าบางครอบครัวนะครับก็จะมีการเดินทางไปต่างประเทศแต่ก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั้นนะครับผมก็ควรที่จะในการที่จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลการเตรียมเอกสารรวมไปถึงนะครับการเช็คสภาพอากาศต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็จะทำให้การเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยปลอดภัยแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับการที่เอกสารต่างๆเนี่ยเราควรปฏิบัติตามกฎนะครับของแต่ละประเทศของแต่ละสนามบินเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความถูกต้องนะครับของระเบียบในการท่านะครับหรือว่ากฎระเบียบของแต่ละประเทศนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปแบบผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ฟังในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับหนุนผู้ประกอบการนะครับเพิ่มผลิตภาพสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับสินค้าตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้บริโภคทางด้านของนางสาวณัฐิยาเนตยสุภารองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเป็นประธานในการขับเคลื่อนการดำเนินการนะครับในส่วนของสถาบันอาหารสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอและสถาบันนะครับเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ พร้อมนะครับกำชับเร่งในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการเพิ่มนะครับในส่วนของผลิตภาพสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้บริโภครวมไปถึงนะครับจัดกิจกรรมต่างๆนะครับให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้โดยเป็นการขับเคลื่อนนะครับการผลิตอาหารนะครับอย่างยั่งยืนตามแนวคิดในส่วนของ BCG Model มุ่งเน้นในส่วนของการลดการสูญเสียนะครับอาหาร Food Waste หรือว่า Food Loss นะครับคุณผู้ฟังโดยการเร่งนะครับให้ส่งเสริมในส่วนของสถานประกอบการนะครับเร่งลดอัตราการสูญเสียของมวลอาหารนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการผลิตการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็การแปรรูปในตลอดห่วงโซ่อาหารนะครับขณะเดียวกันนะครับในส่วนของอาหารที่ถูกทิ้งหรือว่าขยะอาหารนะครับพยายามหาแนวทางในการทำให้เกิดการสูญเสียอาหารนะครับในขั้นตอนปลายของห่วงโซ่อาหารให้ได้น้อยที่สุดขณะเดียวกันนะครับในด้านของการยกระดับพืชสมุนไพรเพื่อที่จะเป็นการเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารนะครับฟังก์ชันและเป็นส่วนผสมอาหารฟังก์ชันนะครับมุ่งเน้นในส่วนของการวิจัยและพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพนะครับตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคนี้ที่หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านของการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอคุณผู้ฟังก็ได้มีการเน้นการพัฒนานะครับผ้าไหมไทยร่วมสมัยโดยประสานนะครับให้ไปในเชิงพื้นที่นะครับกับทางสอจ.จังหวัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการลงนะครับช่วยเหลือวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นะครับให้ได้อย่างครอบคลุมเพื่อเป็นการพัฒนานะครับผ้าทอนะครับการย้อมให้มีลวดลายนะครับสีสันทันสมัยสวยงามและเป็นที่ต้องการนะครับของตลาดรวมไปถึงนะครับการเพิ่มมูลค่าผลผลิตต่างๆนะครับให้มากขึ้นขณะเดียวกันนะครับในส่วนของด้านของการดำเนินการนะครับดำเนินงานตามขั้นตอนข้อตกลงนะครับของสมาชิกองค์การเพิ่มผลผลิตเอเชียซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับความร่วมมือนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในระดับนานาชาติขอให้นะครับดำเนินการไปตามแนวทางแล้วก็หวังว่าจะเป็นผลสำลิดนะครับตามวัตถุประสงค์รวมไปถึงนะครับการที่จะเป็นการส่งเสริมสถานประกอบการให้มีความเก่งแล้วก็ให้มีข้อมูลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นผ่านการมอบรางวัลนะครับคุณภาพแห่งชาติควรมีการเชิดชูนะครับแล้วก็ถอดบทเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จต่อไปโดยทางด้านของนายวิษณุทัพเที่ยงนะครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับและในส่วนของนางสาวชลานินนินพินิจผู้อำนวยการกองกลางและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากมายนะครับก็ให้การร่วมมือแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังสำคัญหลักนะครับในการพัฒนาและก็เป็นส่วนในการต่อยอดนะครับให้มีผลผลิตที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงพี่น้องในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับก็พูดถึงเกี่ยวกับการเฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ ทางด้านของนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรนะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับพูดถึงในส่วนของโรคจากการประกอบอาชีพตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้แก่ในส่วนของโรคจากตะกั่วนะครับโรคจากฝุ่นซิลิก้าโรคจากภาวะอับอากาศโรคปอดจากแร่ใยหินนะครับเอสเบสตอน แล้วก็โรคในส่วนของจากพิษนะครับของสารสกัดนะครับศัตรูพืชสิ่งเหล่านี้นะครับส่งผลกระทบนะครับต่อกลุ่มประชากรในส่วนของกลุ่มวัยทำงานนะครับที่อยู่ในสถานประกอบการดังกล่าวซึ่งกลุ่มวัยทำงานนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มหลักนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศซึ่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับมีสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนนะครับกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมากกว่า500แห่งและมีสถานประกอบการนะครับที่มีความเสี่ยงนะครับต่อการเกิด3โรคสำคัญตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับนั่นก็คือโรคจากฝุ่นซิลิก้าโรคปอดนะครับจากแร่ใยหินเอสเบสตอนนะครับและโรคจากตะกั่วหรือว่าสารประกอบของตะกั่วมากกว่า20แห่งดังนั้นนะครับก็ได้มีการดำเนินงานนะครับเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมจากการประกอบอาชีพในสถานประกอบการจึงมีความสำคัญจะทำให้สถานประกอบการนะครับรู้ทันเท่าถึงปัจจัยเสี่ยงนะครับที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้และได้มีการดำเนินการนะครับให้สถานการณ์นะครับของการเกิดโรคได้อย่างทันท่วงทีถ้าหากเกิดโรคนะครับคุณผู้ฟังและสามารถลดอาการป่วยนะครับในกลุ่มวัยทำงานดังกล่าวได้มากยิ่งขึ้น ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันป้องกันและควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการประชุมในครั้งนี้ครับก็ได้มีการเชิญนะครับสถานประกอบการในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะเป็นการสร้างความรับรู้และความเข้าใจเพื่อเป็นการดำเนินการเฝ้าระวังโรคนะครับจากการประกอบอาชีพในสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินะครับควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช 2562 การตรวจสุขภาพและก็การเฝ้าระวังโรคตามปัจจัยเสี่ยงการจัดการโรคนะครับจากการประกอบอาชีพสำหรับสถานประกอบกิจการและการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดใหญ่โรคอุบัติใหม่และเชื้อโรคนะครับทางเดินหายใจอื่นๆในสถานประกอบการซึ่งผลผลักดันนะครับก็ก่อให้เกิดครับการดำเนินการดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญนะครับให้ในส่วนของการลดและควบคุมนะครับปัจจัยเสี่ยงในการทำงานลดการสูญเสียนะครับการเจ็บป่วยนะครับในส่วนของโรคนะครับจากการประกอบอาชีพนั่นเองทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังสถานประกอบการนะครับที่มีระบบแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคนะครับจากสิ่งแวดล้อมจะทำให้สามารถนะครับดูแลลูกจ้างให้มีสุขภาพที่ดีและสามารถเข้าถึงนะครับการบริการในการตรวจสุขภาพที่ได้มาตรฐานนะครับทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถประกอบอาชีพนะครับได้อย่างยาวนานมีรายได้มั่นคงและสามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้และเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญหลักในการพัฒนาประเทศต่อไปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่ แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน